หรือพระเอกของเราก็ไอหนุ่มไร้ตาที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะคะ มีชื่อว่าคารุมิคาซึฮิโตะค่ะ เขาเป็นเด็กหนุ่มม.ปลายธรรมดาที่คลั่งไคล้หนังสือมากเลยค่ะ แล้วนักเขียนคนโปรดของเขาก็ชื่อว่าอาคิยามะชิโนบุ ในวันหนึ่งที่แสนจะธรรมดานั้นเขาได้ไปอ่านหนังสือในคาเฟ่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ปล้นขึ้นค่ะ แล้วเขาก็ได้เข้าไปช่วยหญิงสาวที่กำลังเขียนนิยายอยู่ค่ะ ทำให้ตัวเองได้ตุยเย่ไปในที่สุด แต่ด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่อยากอ่านนิยายต่อของเขา ก็ทำให้ดวงจิตของเขาล่องลอยเข้าไปอยู่ในหมาพันธุ์ดัชชุนค่ะ แล้วก็ได้ถูกเจ้าของร้านขายสัตว์เลี้ยงนั้นช่วยชีวิตเอาไว้ค่ะ เขาก็ได้พบกับเธออีกครั้งหญิงสาวที่เขาได้ช่วยชีวิตเอาไว้ พร้อมกับความจริงสุดช็อกว่า เธอสามารถอ่านจิตใจเขาได้แล้วก็คืออาคิยามะชิโนบุที่เขาคอยชื่นชมมาตลอดนั่นเอง วันนี้เซก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ